โอ้โห มหัศจรรย์ที่นี่นะ โอ้ ให้เขาเยอะมากเลย
มีขอเอาตู้หย่อนเข้าไปในนี้นิดนึงได้ไหม ไม่ได้ Daddy เอามือลูก ลูก เอามือลูกขึ้นอย่างนี้ ไฮไลท์ของมามี
แล้วเดี๋ยวดูอยู่เดี๋ยวลิงไม่เกาะ อีนั่นนะ
You want the monkeys on you or not on you?
เดี๋ยวมามีจะ ไลน์บอกพี่ต้องซื้อยาแก้ไอไว้ให้ลูกแป๊บหนึ่ง
Dog dog.
ต้องแอลลี่อ่ะมีไอแจ้งหมอด้วยว่ามีไอต่อ เพราะว่า เหมือนจะหายและ ดีขึ้นแล้วสัก แบบ 90% เนี้ยขอยาแก้ไอมาทิ้งไว้ที่บ้านก่อน
Yeah. Ah.
เย็นบ้างไหม <laughs> เย็นบ้างไหม
แบบมันมีแรงกว่านี้นะคุณพี่ต้อง
อย่างนี้ตรงเด็กโรงเรียนถือทุกคนนะ daddy
Yeah.
เมียวเมียว เมียวเมียว เมื่อคืน daddy ไปไหนลูก
Where did Daddy go last night? Daddy ไปประชุมกับเพื่อนจากญี่ปุ่น
อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นคุณครู อยากเป็นหมามี คุณหมอไหมลูกเอาไหมคุณหมอน่าจะแต่งบานเลยล่ะ
Yeah.
ลูกต้องอยากเป็นเจ้าหญิงชุดร้อนมาก
เครื่องบินขับเครื่องบิน
เออ มีขับเครื่องบินแอร์เป็นแอร์เหมือนพี่คีเป็นไหมลูกเอาไหม เดี๋ยวมามีจะซื้อชุดการบินไทยให้เลย
เอาอันนั้นทหาร
อันนี้หมอใช่ไหม
หรือลูกอยากเป็นนักบวช
อันนี้น่าจะเป็น
ตลกดีนะลูกเป็นนักบวช
ขับเครื่องบิน ในทหาร
เอาอะไรดีพวกเรา
คือสวยจังเลย
สวยเกินไปแล้ว เขาบอกครูอูต้องกินผลไม้นะจ๊ะ
เอาพอแล้ว
อะไรอีก ซินเดอเรลล่าแล้วเป็นอะไรอีก ด็อกเตอร์เอลลี่เป็นไหม
เอลซ่า
รู้จะเป็นไหมด็อกเตอร์แอลลี่อ่ะ
วันนี้เรามาศรีอยุธยา lion พาร์คโอ้โหเขาบอกเป็น มหัศจรรย์ที่นี่นะ สัตว์เยอะสะอาด เป็นแบบมีครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวพาไปดูนะไป
แอลลี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไปแอลลี่ไปดูตรงนู้นไปดูกับมามีนะ
นี่ลูกนี่ จับมือมามีไว้ นี่ ลูกอยากให้ตัวไหน ตัวที่พร้อมอ่ะตู้ตัวที่พร้อมอ่ะเดี๋ยวพี่ ลงไปอีกเดี๋ยวพี่ลงไปอีกถึงที่ถึงที่
ว้าย ตกใจ
ว้าว
โอ้
ในตัวมันเยอะอยู่เลยพี่ ลูกมาดูตรงนี้ดิลูกมาดูตรงนี้ลูกมาดูตรงนี้ ได้ยัง
ยังค่ะ
มันไม่โดนหรอก
ไปไป
โอ้แรงเยอะมากเลย
ได้ โอ้นั่นหันหลังมา
ผมต้องถามน้องก่อนตัวไหนให้ตัวไหนเขากินดีน่าจะโซนนี้ครับพี่หนูแหม่ม
ใช่ไหมไม่ใช่ เจอหลายคนตัวนี้กินไหมพี่ว่าตัวนี้กินไหม นี่มองเราใหญ่เลยมา
มาตู้ลองดูดิ
ให้เดดี้ดูดิ
สอดด้านบนเลยครับ
ไม่เอา
ไหมลูกเอาไหม เดี๋ยวรอดูจังหวะ มาแล้วนี่มาแล้ว ว้าว
ผมมาลงรูพอดีเลย
ตกเหรอ อ๋อได้อยู่ได้ครับ
ได้แล้วได้ไหม
ได้ครับ
เอาไปตัว
ไม่สนใจกินไอติมต่อไป
ทองไม่ลงเลยลูก
มา
เอาไหมลูก เดี๋ยวที่ลองดูสิ โอ้แผงคอแบบงามเลยลูก ไม่เอาฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยฉันไม่โดด
ไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่โดดฉันไม่โดด เอาตัวนี้มาตัวนี้โดดให้ตัวนี้โดดให้
ตัวนี้ไม่พอ
โอ้ strong มากเลยอ่ะ
แรงเลยอ่ะ
แรงเลย
ไม่เหมือนแมวที่บ้านเราเลยเนาะ
You see that, Ali? Ali, you see that?
ใช่ตัวใหญ่นะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้า you ปล่อย
เรือปล่อย เสียมันจะดึงอันนั้นด้วยนะ
แรงเขาเยอะแรงเขาเยอะแรงเขาเยอะ
มันจะ แรงเขาเยอะ
โอ้ยตัวนี้อยากกินลูกเลิฟ โอ้โห้
โอ
โอ้แรงเขาเยอะมากเลย
ไอหวังว่าไอเหล็กนี่คงไม่เสียบปากเขาเนาะ
ไม่ครับ
ไม่เสียเนาะโอเคเนาะเขามีวิธีของเขาใช่ไหม
ไม่
ดูดิเขากินเลย
มามีขอเอาตู้หย่อนเข้าไปในนี้นิดนึงได้ไหมไม่ได้
ไปทำแบบนี้
มาลูกมาไม่หย่อนหรอกมามีล้อเล่นเฉย
เมื่อกี้นี่ตู้เห็นไหม
ๆมามีหวังว่าไอติม
ดูเป็นว่ามันมีก็เป็นว่า
มาลูกถอยเข้ามา
สดชื่น
รถก๊อฟมา
สดชื่นแล้ว
มันมีหวังว่ารถไอติมนี้อาจจะทำให้ลูกตื่นนะ อาจจะ
เดี๋ยวไปเอานี่ไปตื่น
ไอหนักกว่าเดิม
มีเดินได้แล้วเอ๊ะมีแรงเดินได้แล้วใช่ไหม
มีแรงยัง มีแรงยังลูก มียังมียังคะ ไปรถมาแล้วไป ลาบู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  เร็วๆลูกยีราฟกำลังรอหนูอยู่ลูกมามามา ตู้โอ้โหมันลุมแบบนี้ใหญ่เลยมันลุมมาตุ้มเลยอ่ะตู้ชอบไม่ใช่หรอ เนี่ย นี่ดูสิ เด็กเด็กเด็ก นี่เด็กๆด้วย มาลูกมามาลูกมา เด็กเด็กเด็กจะไปไหนลูกกินเนี่ยไปพวกเราไปต่อ ขอบคุณ
ไป
เขายังไม่ตื่นโอเค ไป
Yeah.
ดูดิดูดิลองให้ดูหน่อยลูกให้ดูหน่อยดูสิดูเพื่อนดิเห็นไหมเก่งมากเลย เออหนูมากับพ่อเหรอลูกเหรอขี่ยีราฟไหมลูกเอาไหมเอาไหมป้าจับขึ้นขี่คอมันเอาไหม เอาไหมลูก ใช่ขี่คอมันเลย
ไปไปไป
ไปลูกไป พ่อมาดูเดี๋ยวใกล้มือมากเออไปใกล้นิ้วพ่อใกล้นิ้ว
ไปอ่ะหนู
ไม่ใช่ออกมา
นี่หนู
มาลงมามี
นิ้วหาย
นิ้วหาย อะไรนุคาเพลล่าอะไรสักอย่างเลยดิมันชื่อคาเพลล่าอะไรสักอย่าง โอ้เราต้อง entertain ลูกคนอื่นแล้วว่ะ one two three โอเค
เขามีหลวกเขามีหลวกเลยนะหิวนะ
สะอาดมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาทำพื้นแบบนี้ให้เราเข้ามาเดี๋ยวมันจะไป ไม่เอาตังค์ไปด้วยนะ daddy เอามือลูก ลูกเอามือลูกขึ้นอย่างนี้ก็ได้เขาคิดว่าลูกมีแครอท แต่เขาก็ไม่กัดลูกหรอกเพราะว่าลูกไม่มีแครอท เขาแค่อยาก say hello ลูกเฉยๆ
ให้อาหารก็ต้องปล่อยมืออย่างเดียว
ลูกดูนะเดี๋ยวมีจะเข้าไปนะเข้าตรงไหนคะ
ตรงนี้เชิญตรงนี้เลยพี่
มาลุงเหลิมลุงเหลิมไปด้วยกัน
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ลุงเหลิมเข้าไปด้วย
เข้าไปก่อนครับ ฮะ
เขาจะมาหาเราได้ ดูลุงเหลิม
ดูลุงเหลิมสิเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ดูลุงเหลิม
เห็นไหมเห็นไหม
หัวมามีอีก
อันนี้ไม่ต้องกลัว
มามีจะเอารูปอันเนี้ยไปให้เดต้าดูเดต้าแสนดีลูกยิ้มด้วยสิลูกยิ้มด้วยยิ้มให้ลุงเหลิมด้วย เนี่ยมันยืนบนหัวแล้วลูกน่ารักที่สุดเลยเมย์ดูสิ น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยลูกมามีใฝ่ฝันเป็นช็อตนี้มานานเลยอ่ะ มามีอยากได้ช็อตนี้เลยอ่ะโอ้ยนางฉี่อ่ะนางต้อง
เดี๋ยวมองกล้องนะครับเดี๋ยวพี่รอให้ ให้อาหารน้องลองให้ดู
ลูกดูลูกดูลูกดู
ให้อาหารดูไหมครับ
ลูกหันมาดูมามีดู ลูกหันมาดูมามีลูกนี่ลูก มามีไม่มีที่จะอยู่ละ
มัน
เขาเห็นอาหารกับพี่เขาเข้าไปแล้ว
เยอะ
น่ารักที่สุดเลยดูสิแต่ daddy อยู่ไหนอ่ะ daddy อ่ะ daddy มัวแต่ขี้อยู่อ่ะ น่ารักที่สุดเลยลูกลูกดูมามีลูกดูมามีลูกหันมาดูมามี แต่แด ชอบไหม ไม่ชอบหรอ ลูกมันน่ารักลูกไม่มีโอกาสเลยนะลูกจะไม่มีโอกาสให้ลิงที่ไหนในโลกนี้มาเกาะลูกได้มีที่นี่ที่เดียวนะ จำพี่บ๊อบบี้ได้ใช่ไหมคะ ลูกขาที่อื่นไม่มีเลยนะ ที่เราไปทุกที่สวนสัตว์ไม่มีเลยนะลูกมีที่นี่ที่เดียวนะ
ใช่ครับที่มาให้อาหาร
มาแล้วปะมาแล้ว
ลูกเถอะมาลูกเถอะมา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนั่งเลยครับเอาชิดๆกันเลยนะครับชิดๆกันเลย เดี๋ยวเก้ากระปุก พี่บ๊อบบี้มองหน้าครับ
เมย์ทันไหมเมย์ลูกค่ะมันหมดไวมาก
มันไวมากเลย
อ่ะอีกทีนึง
What's on my head?
อีกทีนึง
เมื่อกี้มืออะไรเกิดขึ้นคะ
เร็วมาก
มันมีอะไรเกิดขึ้นคะมันไวมาก
ไปแล้ว
อันนี้เป็นไฮไลท์มากเลยอ่ะหนูแบบชอบอันนี้ที่สุดเลยอ่ะไฮไลท์เข้ามา
อันนี้เขาเรียกลิงอะไรนะ
อันนี้เป็นลิงกระรอกครับ
ลิงกระรอก
เข้ามาพี่อาหารหนึ่งชุดได้รูปกรุบๆสนุกงั้นเดี๋ยว
A few moments later.
Daddy Daddy หมดแล้วอ่ะมันไวมากเลยลูก ไอ้ตู้น่ารักมากเลยอยู่บนหัวตู้ด้วยลูก ชอบไหมคะ เยอะเลย อย่าอยู่
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่คะขอบคุณค่ะ
แต่นี่เก่งมาก
ยอดอันนี้คือไฮไลท์ของพี่ไฮไลท์ของมามีมามีฟินฟินมาก
ยอด
ไฮไลท์ของมามี ใช่เราเห็น อีกสุดของมามีแล้วรู้ไหม ลูกโอเคไหม ลูกโอเคลูกไม่โอเคเหรออ่ะจ่อย
เดี๋ยวนี้อุ้มไป
ไม่เอามือพักปาก ลงมาลงมา
อู้สะอาด
ใช่ พี่
เอาตัวเล็กไหมตัวเล็กให้น้องหน่อย ไม่ชอบเป็นตัวเล็กให้ตัวไหม
แค่จับเฉย
ลูกแค่จับเฉยๆเอาไหม
ๆมามามาลูกมาตรงนี้มา
ไม่จับไม่ลูกนี่ลูกนี่
ลูกจับมาตรงนี้
ถ้าลูกกลัวก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ลูกไม่กลัวค่อยมากับลูกไป แม่ขอไปจับให้หนูนะ
ไว้โตกว่านี้ไว้โตกว่านี้
มาลูกมา
ที่มามีให้ดู
ไหนบอกลูกจะมาจับนกคู่ไง ถ้างั้นให้ลูกเดินค่ะ
ลองดูซิ
ต้องออกแรงกันอย่างนี้
ชิดได้เลยครับพี่หนูแหม่มจับได้ครับ โอเคครับมองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ
พี่เหลิมด้วย
เดี๋ยวก็ให้อ๋อ
Yeah.
จะเร็วกว่าเดิมอีก
ครู ว่าเจอตัวเมื่อกี้คุมยากแล้ว อันนี้เร็วกว่าเดิมอีก อันนี้คือเสือหรืออะไรคะ
สิงโตขาว
สิงโตขาว
ชีตาโมยค่ะ
ชีตา
ชีตา
อันนี้วิ่งยังไม่เท่าไหร่ อันเมื่อกี้วิ่งไม่ได้นะตกใจนะเราตกใจ อันนี้วิ่งยังไม่เท่าไหร่ อย่าเอามือข้างหน้านะลูกนะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ก็เซาซีนะ
ดื้อมาก
แน่นไปหมดแล้ว
เผลอๆกลับไป RSV แน่นอน เรากำลังลุ้นกันอยู่ว่าวันอาทิตย์ไอ้ตู้
โอ้เขากินของตู้แล้ว แค่ไม่กินของตู้
แบตไม่เต็ม เชียร์ไม่ขึ้นเชียร์ไม่ขึ้น เมายาอยู่
ให้มามี ไม่อยากให้ใช่ไหม
ลูกอยากไปจับตัวเล็กไหม เป็นไงเขาไป
ด้วยเหรอ มามีไหม
มีมามีมีเมย์แล้วก็มีตู้เอาไหม ไม่ได้ลูกแม่
ไปไหม ได้ไหม
เป็นไฟ พอไหมพอไหม
บ๊ายบาย
Bye baby bye daddy มันขยโยกมากลูก โอ้นี่มันไม่จับใบไม้ถึงด้วยลูก มันไม่จับใบไม้ถึงลูกจับถึงไหม ไม่ถึงเห็นป่ะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งลูกต้องถึงแน่ๆเลยเดินดูป่าไงลูกนี่ไงเนี่ยเมเม่ก็พาเราไปดูเนี่ยเราก็ไปดูเห็นไหมคะเห็นไหม
น้องขี้อะไรคะ น้องขี้อะไร
น้องกำลังนั่งอะไรอยู่คะ ช้าง
ยังกินนมอยู่
ใช่เขายังกินไม่ได้เลยดิ เย้บ๊ายบาย baby เหรอ
Baby ยังกินนมอยู่
ใช่ baby ยังกินนมอยู่
ตัวเล็กข้างหลังเลยนะ ตัวเท่าแอลลี่เลยนะ
จ๋า baby หาอะไรอ่ะเล่นไปทั่วเลยดูสิ มาลุงมา เวลาตู้ก็ไม่ไหว
Snake ด้วย
ตัวใหญ่มาก